สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีกันยามเช้านะคะ เช้านี้เราก็อยู่ที่ตัวจังหวัดขอนแก่นนะคะ พี่น้อง วันนี้เราเข้าเมืองกัน เมืองขอนแก่น ค่ะ เมืองขอนแก่นวันนี้ฝนรินนิดๆ ช่วงเช้าๆรถก็จะไม่เยอะนะ รถว่าง นี่ก็เซ็นทรัลพลาซ่านะคะ ที่เห็นป้ายโฆษณาอยู่โน่น เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น บรรยากาศเช้าๆฝนก็เริ่มริน ลงเม็ดปรอยๆ รถติดไฟแดงค่ะ เช้านี้ที่ขอนแก่นนะคะ ติดไฟแดงนานจังขอนแก่น ไฟแดงกลางเมืองเลยนะเนี่ย ขอบคุณนะคะทุกท่าน นี่เรามาขอนแก่นมาขอนแก่น มาโรงพยาบาล พาหลานน้อยมาโรงพยาบาล เช้านี้ที่ขอนแก่นค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ค่ะ เมืองขอนแก่น เซ็นทรัลพลาซ่า สี่แยกไฟแดง อ๋อ เดี๋ยวเราจะลงรู <laughs> ลงอุโมงค์ค่ะ เราจะลงอุโมงค์ขอนแก่น เข้าอุโมงค์แล้ว ค่ะ ทางลงอุโมงค์ อุโมงค์ขอนแก่น อุโมงค์แล้ว นี่คืออุโมงค์ขอนแก่น สี่แยกไฟแดงค่ะ สี่แยกไฟแดงบขส.เมืองขอนแก่น ได้ถ่ายคลิป บ่ได้ถ่ายคลิปเลี้ยวไปหากลับที่ไหนถ่าย โอ้ ผ่าคลอด 62,000 <laughs> โรงพยาบาลอะไร อันนี้โรงพยาบาลราชพฤกษ์นะคะ ขณะนี้เราอยู่ที่ตัว เมืองขอนแก่นค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ โอ้ยฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้ว เช้าๆก็รถว่างนะคะ สายมาก็รถเยอะ ตอนนี้ขณะนี้ก็อยู่ประมาณกี่โมงแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน เช้าๆรถก็ไม่เยอะ โอ้ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ลมก็ไปไหนเอามา6 โมงค่ะ 6:47 นาที
ตึกไหนนี่ตึกหนึ่ง วันหนึ่ง
ตึกกลาง ทันถึงง่ายหรอก เราเลาะทางขึ้นโน่น ตื่นเช้า ตื่นตี 4ออกจากบ้านตี 5ก็จะมาโรงพยาบาล
เลยไฟแดงไปบอก
เลยไป ขอบคุณค่ะ
ก็ไม่นั่นนี่
ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ติดไฟแดงอีกแล้ว
อันนี้อะไรนี่
นี่ก็โรงพยาบาลนี่แหละที่เขาเพิ่งสร้างมันขยายมา แม่นบ่มันโรงพยาบาลบ่ เอ็น บ่แม่นโครงการ อาคาร ศูนย์บริการแพทย์ชั้นเลิศ สร้างใหม่
นั่นเข้าไปในนี่สีนี่
บอนู่น อยู่ติดถนนนี่มาเขาไปนู่นเขาไปเนี่ยอะไร
อันนี้ก็ที่ถนนนี่เข้าไปก็ทางเขา สร้างใหม่นี่ ตรงคนข้ามถนน
ไปอีก
นู้น
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจเรามาโรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาลศรีนครินทร์ รถติดไฟแดงอยู่ นานแล้วไม่ได้มานะพี่น้อง ก็จะหลงหลงหน่อย <laughs> ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ บรรยากาศยามเช้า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 นี้ที่ขอนแก่น 6:50 ค่ะ บรรยากาศก็ฝนลงเม็ดปรอยๆหน่อยๆฟ้าครึ้ม ไฟเขียวแล้ว ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ
ไปไกลบ่
บอนี่แหละเลี้ยวเขานี่แหละ
เอานี่นี่
เขานี่แหละ เขาทางนาตามเข้าเลี้ยวตามเข้าไปนะไฟตีเลี้ยวเขาอยู่ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ